แน่นอนครับเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามแต่บางครั้งเนี่ยเป็นชาวต่างชาติก็ไม่รู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้จึงเป็นที่มาของเรื่องราววันนี้ครับเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติรายหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ไปตั้งกระทู้ถามคุณเคยทำอะไรผิดพลาดบ้างหรือเปล่าเมื่อมาอยู่เมืองไทยจากนั้นแล้วคุณทำอย่างไรกันต่อพร้อมกับแนบบทความไว้นิดนึงนะครับโดยเขาบอกว่าฉันเนี่ยนะกำลังมองหาประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละคนน่ะว่าไปทำอะไรมาบ้างแล้วคุณทำยังไงเช่นแบบว่าคุณอาจจะไปเจอคู่หมั้นไปเจอความรักไปเจอแฟนหรืออาจจะไปเจอกับอุบัติเหตุบางอย่างมาบ้างคือถ้าเวลาย้อนกลับไปได้เนี่ยคุณอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรหรือไม่หรือจะทำสิ่งนั้นต่อไปเหมือนเดิมจากกระทู้นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีผู้คนมากมายนะครับเข้ามาตอบคำถามไว้เป็นจำนวนมากเลยเดี๋ยวเรานะครับลองไปดูกันว่าแต่ละคนนั้นเขามาแชร์ประสบการณ์อะไรกันเอาไว้บ้างนะฮะท่านแรกบอกนะครับว่าฉันคิดว่าเรื่องราวที่ฉันอาจจะทำผิดพลาดไปเลยเนี่ยก็คือชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวและไม่ชอบมีเพื่อนมีฝูงอะไรเลยคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยนะคือฉันเนี่ยเป็นคนรักสันโดษไงแล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยก็คือไม่เคยมีเพื่อนก็เลยเออไม่มีเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกจากนั้นนะครับก็มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยได้เข้าไปตอบความเห็นเอาไว้นะครับโดยเขาบอกว่าใช่ใช่ฉันเองเนี่ยก็ไม่อยากมีเพื่อนหรอกเพราะว่าฉันเคยมีประสบการณ์ที่มีเพื่อนไม่ดีในประเทศไทยซึ่งเพื่อนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ใช่คนไทยหรอกนะแต่ว่าเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละตอนแรกเนี่ยนะฉันก็เคยมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติที่จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหพวกเขานั้นก็ดูเหมือนจะดีมากในตอนแรกแต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่ดีกับฉันเอาเสียเลยจากนั้นนะครับก็มีคนไปตอบกลับอีกคนนึงบอกว่าเหมือนฉันเลยอะแกคือฉันเนี่ยก็ไปเจอเพื่อนใหม่ที่ภูเก็ตและฉันก็เจอเพื่อนที่ไม่ดีอีกเพียบคือนึกแล้วก็เสียใจเหมือนกันนะนะแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตก็แล้วกันนะเนาะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าจากความคิดเห็นอันนี้เนี่ยก็มีผู้คนมากมายนะครับได้เข้ามาแชร์ปัญหาเรื่องเพื่อนเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยซึ่งก็เป็นชาวต่างชาติด้วยกันนั่นแหละนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ต้องบอกว่าสุดท้ายก็มีชาวต่างชาติคนหนึ่งไปตอบสั้นๆโดยบอกว่าเอาเป็นจริงนะเรื่องของการคบเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดหรอกว่าคุณจะคบที่ไทยหรือคบที่ไหนมันเป็นเรื่องราวที่เป็น common sense อยู่แล้วนะฉันคิดว่าคุณเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องราวประสบการณ์จากประเทศของคุณเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับที่อื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ที่ไทยที่เดียวท่านต่อมาบอกนะครับว่าเรื่องที่ฉันรู้สึกว่าผิดพลาดนะก็คือฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าต่อรองราคาอะไรมากนักคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฉันเนี่ยเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมใช้เงินเหรียญเป็นชีวิตปกติแต่ว่าพอมาใช้เงินบาทปุ๊บเนี่ยบางทีก็คิดไม่ทันอาจจะแบบชอบคิดเป็นเงินเหรียญตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ในฐานะที่ฉันเองก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายอ่ะก็คืออ่ะยอมนั่งรถต่างๆยอมใช้ขนส่งสาธารณะบางอย่างนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะโดนหลอกหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเมื่อแปลงเป็นเงินเหรียญแล้วก็ถือว่าราคายังไม่แพงอะไรมากก็ยอมจ่ายสิ่งนั้นไปแต่ฉันก็ไม่รู้นะถ้าคิดเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยจะเป็นเงินประมาณกี่บาทด้วยจากความเห็นนี้นะครับก็มีคนไปตอบกลับโดยบอกว่าเอาจริงนะเรื่องการให้เงินพิเศษกับคนซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่ว่าการให้เงินที่กับคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงด้วยเอาเป็นว่าฉันก็มักจะทิ้งเงินทอนเอาไว้ที่ร้านป้าผัดกะเพราบางร้านในราคาประมาณยี่สิบห้าบาทดีกว่าการที่ฉันเนี่ยนะเอาเงินไปให้เป็นทิปให้ขนส่งสาธารณะแบบนึงซึ่งฉันเนี่ยนะก็ไม่เต็มใจให้พวกเขาเป็นอย่างมากเลยแล้วก็มีคนเข้ามากดไลค์นะครับแล้วก็พูดตรงกันว่าใช่เลย ถ้าฉันต้องให้ทิปกับคนเหล่านั้นเนี่ยนะฉันว่าฉันเอาเงินตรงนี้นี่ไปทำอย่างอื่นดีกว่า สบายใจกว่ากันตั้งเยอะนะท่านต่อมาบอกนะครับว่า เอาจริงๆนะฉันก็เป็นคนที่รู้สึกดีๆเหมือนกัน คือบางครั้งเนี่ยฉันก็มักจะไม่ค่อยสนใจจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทเท่าไหร่นัก แต่ฉันเนี่ยนะก็มักจะไม่ยอมให้ใครง่ายๆจำนวนเงินเนี่ยนะ อย่างไรก็ตามฉันก็ยินดีที่จะจ่ายมัน ถ้าหากว่าพวกเขาทำอะไรให้ฉัน และไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลย สิ่งเนี้ยฉันก็เต็มใจให้ ตอนแรกก็เสียดายนะ ตอนหลังก็ให้เลยจ้าหนึ่งร้อยอะไรอย่างนี้ ท่านต่อมาบอกนะครับว่ามีหลายเรื่องเลยนะที่ฉันรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะลองทำดูนั่นคืออย่างแรกนะ อยากเรียนภาษาไทย สิ่งนี้คือเรียนแน่นอนอยากเรียนมากๆ สองเลยฉันเนี่ยอยากจะเลือกที่พักอาศัยให้ติดกับรถไฟฟ้าน่ะ ชีวิตคนจะสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะ ท่านต่อมาบอกนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะฉันน่ะอยากจะหาจุดสมดุลระหว่างที่พักอาศัยที่อยู่ใกล้กับศูนย์การค้า การขนส่ง และก็ย่านที่ราคาสินค้าถูกๆนะเพราะว่าฉันเนี่ยก็ไปเช่าอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้ามากๆ ราคาเช่าเนี่ยก็แพงมากๆด้วย ถึงแม้ว่าฉันอาจจะไปอยู่ไกลๆอีกนิดนึง แต่ก็ต้องเสียค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยเดินทางจากที่บ้านไปรถไฟฟ้าสุดท้ายก็เสียมากกว่าเดิมอีก ท่านต่อมาบอกนะครับว่าความผิดพลาดของฉันเนี่ยก็คือการที่ฉันไปเช่าที่พักผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งซึ่งเมื่อที่ฉันมาถึงกรุงเทพเนี่ยนะฉันเนี่ยก็ได้ไปพักอาศัยที่นี่ สุดท้ายเนี่ยฉันก็เลยไม่ได้ย้ายออกไปไหน ผ่านมาหลายปีจึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นสามารถหาที่พักที่ราคาถูกกว่านี้ แล้วก็ดีกว่านี้ได้อีก ที่สำคัญเนี่ยนะที่พักอันเก่าเนี่ยมันไกลรถไฟฟ้าเป็นอย่างมาก เสียเวลาเดินทางมาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ มันสิ้นเปลืองเวลา แล้วก็ energy อย่างแท้จริงเลยอะท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะมาเที่ยวประเทศไทยค่อนข้างบ่อย แต่ก็อย่าบอกนะ ว่าก่อนที่เราอ่ะจะไปจิ้มที่พักอาศัยเนี่ยเราคงต้องศึกษานิดนึงแหละว่าแบบต้องไปอยู่ที่ไหน คือฉันเนี่ยนะก็ได้ทำการบ้านมาโดยแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักๆนะ คือถ้าคุณน่ะตั้งใจจะมาอาศัยที่ไทยเลยเนี่ยคุณต้องไปดูให้ได้นะว่าคุณน่ะอยากไปอยู่ย่านไหนราคาถูกหรือเปล่า เพราะบางที่ในกรุงเทพเนี่ยนะโอ้โหสินค้าก็จะมีหลากหลายราคาเป็นอย่างมากเลย แต่ฉันเลือกที่จะอยู่ใกล้กับตลาดสดมีผักผลไม้ราคาถูกมากๆ ดีกว่าไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าที่ราคาแพงกว่าตั้งเยอะ นอกจากนี้เนี่ยนะ ก็อย่าลืมเรียนภาษา ฝึกฝนเข้าไว้อย่าไปท้อแท้กับมัน และระวังให้ดีนะ ตอนไปเช่าที่พักอาศัยเนี่ยระวังจะไปได้ย่านที่ไฮโซอยู่เยอะราคาก็จะแพงขึ้นไปอีก เมื่อราคาที่พักแพงปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะต้องเปิดพัดลมนอนเอา พยายามไม่เปิดเครื่องปรับอากาศ เพราะว่าค่าไฟอาจจะพุ่งเหมือนกันนะ ก็เป็นไปได้นะฮะว่าชาวต่างชาติรายนี้อาจจะไม่ได้ศึกษาก่อนมา แล้วก็อาจจะได้ไปอยู่ในที่ที่ราคาที่พักอาศัยค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็อาหารการกินก็อาจจะมีราคาที่สูงด้วย ก็เลยมาชี้แนะแนวทางสำหรับชาวต่างชาติคนอื่นเอาไว้ เป็น guideline อะไรอย่างเดียฮะ นอกจากนี้นะครับคนเดียวกันก็ยังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่เคยต่อราคาพ่อค้าแม่ค้าเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เรียนรู้วิธีการต่อราคานะครับก็เลยทำให้ได้รู้ว่าอ๋อของบางอย่างเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ต่อราคาเนี่ยก็ต้องจ่ายราคาเต็ม แต่ถ้ายอมต่อราคานิดนึงอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่า และเขาก็ยังบอกต่อนะครับว่าเขาเคยคิดว่าสินค้าทุกอย่างที่ไทยราคาถูกมาก แต่พอมาเจอจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าสินค้าบางอย่างที่ไทยนั้นก็มีราคา สูงต่ำไม่เท่ากัน บางอย่างก็แพงกว่าด้วยซ้ำซึ่งอาจจะเป็นของนำเข้าด้วยนะฮะ ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยน mindset นิดนึงว่าอ๋อของทุกอย่างไม่ใช่ถูกทั้งหมดนะ มีบางอย่างที่ถูกจริงๆ และบางอย่างก็อาจจะราคาสูงกว่าปกตินิดนึง ท่านต่อมาบอกนะครับว่าความผิดพลาดของฉันก็คือการชอบเปิดแอร์ คือที่ไทยนะอากาศมันร้อนมากไง ก็เลยชอบเปิดเครื่องปรับอากาศ มีปาร์ตี้ก็เปิด มีงานอะไรก็เปิดสุดท้ายค่าไฟมาโอ้คุณพระคุณเจ้าราคาสูงปี๊ดเลย นอกจากนี้เนี่ยนะบางครั้งค่าไฟก็ยังขึ้นด้วย จากนั้นนะครับก็มีคนเข้าไปตอบกลับความเห็นนี้เอาไว้โดยบอกว่าเอาจริงนะฉันคิดว่าเรื่องของค่าไฟจะถูกจะแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเช่าที่พักที่ไหน คุณอาจต้องต่อรองกับเจ้าของห้องหรือเจ้าของคอนโด ว่าสามารถปรับลดได้หรือไม่ ท่านต่อมาบอกนะครับว่าความผิดพลาดของฉันก็คือฉันเนี่ยชอบไปซื้อผลไม้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งไม่รู้เลยว่าความเป็นจริงแล้วประเทศไทยมีตลาดสด ซึ่งราคาถูกกว่าตั้งเยอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วก็เขาจะไปซื้อผลไม้ที่ตลาดสดมากกว่าตามห้างสรรพสินค้า ท่านต่อมาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยชอบช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจมากๆและสุดท้ายเนี่ยก็เลยทำให้หมดตัว เขาบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยนะจะใช้ชีวิตอยู่แบบประหยัดอยู่แบบในห้องแอร์เปิดแอร์ฉ่ำๆไปเลย จะไม่ใช้ชีวิตแบบติด glam อีกต่อไป ท่านต่อมานะครับพูดไปในๆว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยนะ ฉันอยากจะเรียนภาษาไทยให้มากกว่านี้ พยายามเรียนรู้ให้ได้แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมถึงจะมีการลงคอร์สเรียนภาษาด้วยเลย นอกจากนี้เนี่ยนะเขาก็อยากจะเข้าถึงคนไทยให้มากกว่านี้ เรียนรู้ความเป็นความไทย แล้วก็พยายามที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนไทยให้มากกว่านี้ แม้ว่าตอนแรกจะปรับตัวไม่ได้ก็ตาม นอกจากนี้เขายังบอกนะครับว่าเขาก็อยากจะสร้างเครือข่ายของตัวเองให้มากกว่านี้ ประมาณว่าอยากเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตาม แต่ว่าน่าจะผ่านมาหลายปีแล้วนะครับเขาก็คงนึกเสียดายอะไรทำนองนี้ฮะ จากความเห็นนี้นะครับก็มีชาวต่างชาติรายหนึ่งนะครับได้เข้าไปสอบถามว่าที่คุณบอกว่าจะไปสร้างเครือข่ายนั้นน่ะมันหมายความว่าอย่างไร ฉันอ่านดูแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ยท่านต่อมาบอกนะครับว่าความผิดพลาดของฉันเนี่ยก็คือการที่ฉันเนี่ยนะไม่ได้ทำใบขับขี่มาก่อนรวมไปถึงถ้าฉันจะย้อนเวลากลับไปได้แล้วก็ ฉันอยากจะไปเที่ยวให้มากกว่านี้ ไปเรียนรู้รอบข้างว่าในที่ไทยเนี่ยมีที่เที่ยวตรงไหนบ้าง ต้องเตรียมตัวอย่างไร อยากไปให้มากกว่านี้อีกหลาย ๆ ครั้ง ถ้าฉันมีใบขับขี่แล้วก็ฉันคิดว่าตัวเองคงขับรถได้ง่ายกว่านี้อย่างแน่นอนเลย ท่านต่อมาบอกนะครับว่าโอ้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ยจะไม่ทำประกันสุขภาพไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าการรักษาพยาบาลที่ไทยเนี่ยราคาไม่แพงมากขนาดนั้น ที่สำคัญเนี่ยนะการใช้ชีวิตก็ง่ายง่ายๆมี Google Maps ปักไปไหนก็ได้ไป ท่านต่อมานะครับได้มาคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ยฉันก็อยากจะเล่าเหมือนกันนะ คือจะเริ่มยังไงดีล่ะ คือฉันเนี่ยไปแต่งงานกับสาวผิดคน ฉันเนี่ยนะแต่งงานมาแล้ว สิบสอง ปี แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาความผิดพลาดครั้งนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ย ฉันก็รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่ จากตอนแรกที่รู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่ ก็กลายเป็นใช่ซะอย่างนั้นจ้ะหล่อเลยนะพ่อคุณ ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ฉันรู้สึกผิดพลาดตรงที่ว่าฉันน่าจะได้แฟนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะ เวลาที่ฉันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ฉันก็มักจะพยายามอธิบายให้เธอฟังตลอด แต่ว่าเธอนั้นก็โกรธมาก เหมือนฉันได้เป็นกระสอบแมวยังไงก็ไม่รู้ ตั้งแต่วันนั้นมาพวกเราก็หย่าร้างกัน ซึ่งฉันก็รักเธอมาก แต่เธอก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ฉันก็เลยไม่รู้ว่าที่ผ่านมานั้นฉันได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ฉันเนี่ยนะเคยไปซื้อที่นอนมาจากที่ที่หนึ่งซึ่งก็อาจจะซื้อตามข้างนอกอะนะ แต่พอซื้อมาแล้วก็ถึงได้เรียนรู้ว่า อ๋อ สินค้าในห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่ฉันคิดว่ามันมีราคาแพงๆเนี่ย มันไม่แพงเลย มันราคาถูกมาก สินค้าบางอย่างในห้างเนี่ยนะ ถูกกว่าข้างนอกเสียอีก นี่แหละ ความผิดพลาดของฉัน ท่านต่อมาบอกนะครับว่า อืม ฉันเนี่ยนะซื้อตั๋วเข้าชมสวนสัตว์ในชนบทแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าพวกเขาเอาสัตว์ไปใส่กรงเอาไว้ แล้วก็มีเหล็กพร้อมปูนซีเมนต์ ซึ่งฉันมองว่ามันน่ากลัวมากเลยนะพลาดของฉันเนี่ยนะก็คือการที่ฉันเนี่ยตกลงที่จะทำงานกับชาวอังกฤษคนหนึ่งซึ่งไม่มีสัญญาจ้างหรอก เพราะว่าเราคิดว่าเป็นแบบ feel พี่น้องกันก็เลยช่วยๆกัน ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นเจ้านายที่แย่มากๆเลย เห็นแก่ตัวเย่อหยิ่ง แล้วก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นักนะรวมไปถึงพวกเขาเนี่ยไม่เคยสนใจเลยว่าพนักงานจะอยู่ยังไง พวกเขาใช้ฉันทำงานเหมือนกับทาสเลย แล้วก็สัญญาว่าจะจ่ายเงินให้ฉันอย่างดี สุดท้ายเขาก็ไม่รักษาสัญญา แถมจ่ายเงินให้ฉันน้อยกว่าที่คิดเอาไว้อีก ซึ่งฉันเองก็อยากจะได้นายจ้างที่ดีกว่านี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ฉันจะบอกเขาเลยว่าทำงานได้ แต่ต้องทำเป็นเอกสารนะ มีสัญญาสัญญาอะไรให้มันชัดเจนไปเลย ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ความผิดพลาดของฉันก็คือ ฉันเนี่ยจะไม่อยากใช้บริการขนส่งสาธารณะรูปแบบหนึ่งเลย แต่ฉันจะเลือกไปใช้แอปพลิเคชันเรียกรถแทนน่ะ ชาวต่างชาติรายนึงนะครับได้เข้าไปแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเอาไว้นะครับ โดยบอกว่าเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยนะเขาเคยไปที่เกาะเกาะหนึ่งแล้วก็ด้วยความไม่รู้ไง ได้พกสมุนไพรใบเขียวไปอย่างหนึ่งปรากฏว่าโดนโซะสุดท้ายโดนปรับเพียบเลย ท่านต่อมาบอกนะครับว่าความผิดพลาดของฉันก็คือการที่ฉันนั้นดื่มน้ำน้อยเกินไป ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยนะ ฉันจะเรียนภาษาไทยเป็นอย่างแรกเลย พอได้ภาษาไทยนะ อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้น ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็มีชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งนะครับได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องราวการทำงานของตัวเองเอาไว้เพียบเลยว่าเจอนายจ้างไม่ดีเจองานไม่ดีหรือบางคนนะครับก็บอกว่าเจอที่พักไม่ดีราคาแพง ค่าไฟก็แพงเปิดแอร์มากก็ไม่ได้ต้องเปิดพัดลมแทนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์การใช้ขนส่งสาธารณะรูปแบบหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าราคาที่จ่ายไปไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นักก็เลยหันไปใช้รูปแบบอื่นกันแทน ต่อมาก็คือชาวต่างชาติบางส่วนครับที่กำลังอยากจะกลับไปเรียนภาษาไทย เพราะว่าพอรู้ว่าพอได้ภาษาไทยแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตก็คือเพิ่มง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลย นอกจากนี้ก็ยังมีชาวต่างชาติบางส่วนนะครับได้เข้ามาเตือนกันว่าเออระวังนะเรื่องการพกสมุนไพรใบเขียวเนี่ยก็อาจจะนำมาสู่การโดนโซะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ท่านผู้ชมนะครับเคยไปต่างประเทศแล้วเคยไปทำอะไรแปลกๆ หรือว่าเคยทำอะไรผิดพลาดที่ต่างแดนบ้างไหมครับก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับหากชอบการเล่าเรื่องราวของแอดมินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกล่าวสวัสดีครับ